สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอก ดูกิ้งก่าหรือกระปอมนะคะ นี่ที่บ้านไร่ภูหลวง โอ้โห ท้าแดดไม่กลัวอะไรเลย ตัวผู้นะ ไปดูอีกตัวหนึ่งนู่นงอยอาบแดดอยู่ นี่อีกตัวหนึ่งมาอาบแดด ทำหลังคาด้วยเหรอ
ใช่
อือหือดีจัง
ราคาเรา ออกแบบ ไปด้วย
พอดีแล้วถูกใจผู้ใหญ่ ถูกใจทั้งเด็กๆและผู้ใหญ่
หน้าโปงตาไปด้วย ว่ามันร้อนมันแน่นก็มานั่งยังอยู่นี่ห่มก็เยอะแยะ
แม่งความ หางานให้เจ้าทำนั่น
ก็ให้ย่านความสูงมัน อันมาเยอะเถอะพี่
ก็มันร้อนมันแรงมีครบหมดเนาะ
เออ
ไอเดียละปรุงหมด
แมน โอ้โห กุ๊บก็เอาอะไรสารเนี่ย
ไม่ไง
ทุกก็มะพร้าว
ใครสาร
เอาน้องยายสมอนใส่เลย
เหรอ เออว่ะ สารเป็นเนาะคนก็เนาะ
เมื่อวานนี้เด็กๆน้องพงน้องพลอยเราตื่นเต้นกับชิงช้าได้คนน่ะ
จ้ะ
เอาที่คิดว่าได้พ่อถ้ามันจะไม่พอบอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะทุกท่านนะคะแวะวันนี้ก็
ต้นนี้สวยนะ
มาทักทายนะคะกับ
สมัยก่อนราคาแพงมากเลย
แม่ออฟ นะนี่เลย
เป็นพันนู่นแต่ก่อน
ก็มาให้กำลังใจนะคะ วันนี้เพิ่นก็ติดหลังคานะ ชิงช้าสวรรค์นั่นเองนะคะ เอฟ ซี
รถบนไม่พื้นรู้
ไปเอาลงมาอีก
นี่นะคะแอดมาเห็นนะคะหมวกนี้น่ารักมากเลยนะคะสานจากใบ อะไรนะ
มะพร้าว
ใบมะพร้าวใช่ไหม
อือฮึ
ทำเป็นมากเลยนะสวยมากเลยนะคะ
อืม
โอ้ยดีค่ะดีค่ะว่าคือคือเราทำแบบแบบไอ้นี่นะคือ
มาหาอุดหนุนกาแฟไม่เอาก่อน
ใช่ใช่แล้วมากินกาแฟนี่นะคะแอดเบนก็
หิวกาแฟปวดหัว
กาแฟนี่อันนี้สิเอาหันน่ะ
แอดเบนนี่นะ
เดี๋ยวค่อยชงเอาก็ได้
นะคะโอ้ยนี่ใส่
ทำไปเลย
เก๋ๆ เลยนะคะ แล้วก็เป็นงานแบบงานฝีมือ เยี่ยมเลย
เออ เดี๋ยวค่อยส่งเอา นี่ผลงานชิ้นแรกของพ่อนิ่มนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ กาแฟ บ้านไร่ภูหลวงนะคะ
รถ
อ๋ออ้าว
หวานเจี๊ยบ
หญิง
นี่นะคะ จ้ะ อันที่สองนะคะ ของพ่อเปานะคะ เร่งทำแล้ว ต่อไปอันนี้อันแรก อันแรกยังสวยงามขนาดนี้ โอ้โห ไม้ไผ่ก็ลำสวยๆ กว่าจะตัดได้ เข้าไปตัดจนได้หน่อไม้ป่ะ นี่ โอ้แล้วก็อีกพักนึงอะเนาะ
เออทรงโมเดิร์น
ทรงโมเดิร์นนะคะ
โอ้
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าทรงหมาแงน
มาแงน
ต่อลงมาอีกก็เป็นโมเดิร์น
มันมันคนนี่แล้วแงน
<laughs> คนแงนดู
คนแงน มาแงนภาษาปาน
อืม ทรงหมาแงน
ใช้ประกันไปใช้ได้
ผู้อันเอาอันไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเพื่อนๆมายื่นให้ อันนี้จะต่ำเนาะตัวนี้มันเนาะตัวกลาง
อืม
มันงุบลง อือ
เราต้องวัดมานี่ดู ไม่ต้องวัดหรอก
ไม่เป็นไรเราเอาใส่เลย
คักแต่
ตัวล็อกอยู่
พอวะ
กีด
กีด
กรีด
กีดคำถามบ่
กรีด เพิ่นจะไปยอดน้ำกรด
อืมไอ
นั่นก็ไม่ใช่กาแฟดำป่ะนะ
เออกาแฟ
โอ้ยดูยังค่อยใส่ละ
มันจะกินหลายรสเถอะเนาะ
เอาเลยอันยาวอันสั้น
อันยาวก่อนอันสั้นเอาไว้ที่สอง
คือ ห้ามพายุมานะ มัดแน่นแล้วบ่
แน่นแล้วใส่ลวดเรียบร้อย
ปืดหมดเลยนะพายุมา
ยื่นขึ้นไปให้พ่อ
สูงแต่อ่านเชียว เนาะ
สูงอ่าน เออ นั่นแหละ โอ้โห ศิลปะ
อือหือ
กองกลาง
แล้วก็กรรไกรเล็มไหม ตืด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 สักหน่อย
ต้องได้เอาอันฝั่งนี้ลงอีกนิดเดียวเท่านั้นมันเท่ากันหมดเลยนะพ่อ
ใกล้จะสำเร็จแล้ว
ฝั่งทั้งพี่นี่มันสูงอันอันไม้นะถ้าเอาไม้นี้ลงนิดเดียวนะพอดีกันเลย
นี่ เนาะ ไม้มันสูง
เอาตัวไหนเลย
นี่ตัวที่ลวดนี่
ถ้าแม่ลงก็อันนี้ขึ้นไปดิปรับระดับตัวนี้ให้มันขึ้นมันจะง่ายกว่ากันไหม
ปรับไหน
ทางนี้ให้มันขึ้นให้มันเท่ากันเอาลงมาเนาะ มันต้องได้ตัดตัวนั้นลงมันไม่เท่ากัน
มันบ่อยู่อย่างว่าอันนี้นะตัว
อืม
อืมตัวที่สองอะเนาะ
เข้าใจ
นะคะที่บ้านไร่ภูหลวงนะคะณวันนี้นะคะสวย นี่ก็สวย ค่ะก็ฝาก เอฟ ซี นะคะสนับสนุนนะคะสินค้าของสาวปานด้วยนะคะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะ อะไรนะคะเรียกว่าปลาแห้งมะขามหวานนะคะมะขามเปียกนะคะ ค่ะก็ฝากสนับสนุนฝากอุดหนุนนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กันและกันนะคะค่ะแล้วก็ใครอยากบูชาตะกรุดหรือต้นไม้แย่ๆนะคะไว้ปลูกก็แอดไลน์เข้ามาหาสาวปานได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด นะคะ แล้วก็สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กันและกันนะคะค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเลอเลอรสนะคะ ของพี่นวัดนะคะ ที พี มิกออยนะคะ ฝากสนับสนุนเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อย่าลืมแอดไลน์มาหากันได้นะคะ สนใจสินค้าตัวไหนสอบถามได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็วันนี้ก็สำหรับใครมีโชคก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะ วันนี้นะคะมีโชคกันทั่วหน้านะคะ ค่ะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ นี่จะสำเร็จแล้วนะคะ
เอาละเอาทำนี้บ่
นี่โจรสิงซานะคะ
เมื่อแต่ว่าตัวสั้น
ยัง
เอาตัวสั้นมาใส่อีกผู้ชายนึง
เอาอีกไพ่หนึ่งก็พอเนาะอืม
เอามาทับอันนี้บ่ อืม มาโดนกลางนี่เนาะ
อืม
อ้าบันไดนะคักแท้
เออ
เอาไปปีนเก็บผักหวานเลยเด้อมัน ที่บ้านไร่
ตอนมันขึ้นแบบยากเกินมันเลยนั่นละ
ที่ <laughs>
มันได้อันนี้ก็แค่นี้
นั่นล่ะ ดีแล้ว เก็บต้นมะม่วงกบอะไร นี่ วิวหลักล้าน บ้านไร่ภูหลวง